เอาละครับนี่ก็คือฟาร์ม skeleton นะครับเราจะเกิดเหมือนเมื่อกี้นะครับนี่เกิดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ร่วงลงมาข้างล่างนี้นะครับผม ส่วนข้างล่างนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนเสริมที่เก็บของนะครับตรงนี้ก็คือ skeleton ครับแล้วก็ฟัน skeleton ได้อย่างนี้เลยนะครับผมเราได้ทั้ง EXP ได้ทั้ง skeleton นะครับ ของที่ถูกดูดไปข้างล่างนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก่อนที่ไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะจ๊ะเอาละครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มสปาวนะครับผมอุปกรณ์ที่มีจำพวกนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฟาร์ม spawn ที่ผมสร้างนะครับสามารถใช้ได้ทั้งกับซอมบี้กับ skeleton นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็น skeleton กับซอมบี้ให้นะครับเผื่อที่ใครแบบว่าเอ้ยอยากดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะสร้างให้ดูนะครับผมเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับในที่นี้เนี่ยผมจะเอาเป็น สปาว skeleton ก่อนนะครับจะเป็น อย่างนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เรานะครับทำการ แบบว่าขุดบล็อกออกไปจากตรงเนี้ยตอนนี้คือจุด spawn ใช่ไหมแล้วก็ขุดไป1 2 3 4ให้ได้4บล็อกนะครับแล้วก็4คูณ4ประมาณนี้เลย1 2 3 4นะครับแล้วก็1 2 3 4นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลื้อไปก่อนเลยนะครับเคลียร์ทางไปก่อนต่อไปนะครับก็คือเราหาพื้นที่ได้เราใช่ไหมครับคือ9คูณ9ใช่ไหมต่อไปเนี่ยเราให้สูงประมาณ4บล็อกนะครับผมแล้วก็เคลียร์ตรงด้านบนเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมเคลียร์เรียบร้อยนะครับส่วนตรงไหนที่เกินเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราก็ทำการเอาบล็อกปิดได้เลยนะครับตรงนี้ปึ๊บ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  เราจะได้เป็นอย่างนี้นะครับผมคือ9คูณ9 9คูณ9นะครับจากจุด spawn ก็เป็น4บล็อกประมาณนี้ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยก็คือ3แล้วก็ส่วนสูง4เอาละครับต่อไปนะครับก็คือเราขุดลงไปอีก3บล็อกนะครับก็คือจากตรงนี้เนี่ยคือไป1 2 3นะครับ1 2 3ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ขุดตรงนี้ลงไปอีก3บล็อกนะครับ1 2วางบล็อกก่อน ก็คือ1 2แล้วบล็อกนี้บล็อกที่3นะครับเดี๋ยวผมจะ เซตออกไปเลยนะครับผม เราขุดเสร็จเนี่ยเราก็อย่าลืมปิดบล็อกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่นะครับทุกคนเราจะได้เป็นอย่างนี้นะครับขุดลงไปอีก ลึกอีก3บล็อกนะครับผมนี่นะครับขุดลงไปอีก3นะครับก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยเห็นปะ นี่ ต่อไปนะครับก็คือทุกคนนะครับทำการวางน้ำเนี่ยตรงมุมๆนะครับผม4มุมเลยนะครับ ชึบ เราวางเสร็จเนี่ยเราจะเห็นตรงกลางใช่ไหมมันจะว่างไว้นะครับผม ตรงบนจุด spawn พอดีเลย แล้วก็ขุดลงไป11บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับผมเอาละครับนี่คือ spawn ของเรานะครับผมเราก็ขุดลงไป11บล็อกประมาณนี้ เอาละครับเรา ลงมาได้อย่างนี้ใช่ไหม เราก็ขุดลงไปเอ๊ะเราก็ขุดไปอีก1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5อ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็นอย่างนี้แล้วกัน1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5เอาละครับในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นอันนี้นะครับคือ5คูณ5นะครับจริงๆในที่นี้เนี่ยทุกคนจะเอาใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะครับเอาเป็น5คูณ5ก็กำลังดีแล้วนะครับผม5คูณ5อย่างนี้ครับตรง มันจะมีรูตรงนึงใช่ไหมคือตรงนี้สปาวลงมาใช่ไหมครับเราก็วางเจ้านี่ไปได้เลยครับเชน1 2อย่างนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยก็วาง hopper เนี่ยกด shift คลิกขวานะครับ hopper จะเข้าไปในกล่องนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการ กด shift เนี่ยแล้วคลิกขวานะครับใส่เจ้านี่ลงไปนะครับ พรม ต่อไปนะครับเราก็วางเจ้านี่ไปปึ๊บปึ๊บนะครับ slab วางไว้อย่างนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เราก็วางเป็นกระจกนะครับผมเพื่อป้องกันไอ้เจ้า skeleton เนี่ยยิงมาหาเรานะครับ ต่อไปนะครับคือเราทำการขุดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับสองทางนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับแล้วเราใส่เจ้านี่ค่า skeleton ตรงนี้ปึ๊บ นะปึ๊บนะฮะเราก็ยืน AFK ตรงนี้ได้เลย นะ skeleton จะดูดไปข้างล่างนี้ ต่อไปนะครับก็คือส่วนเสริมนะครับเราสามารถมา ตรงจุดๆนี้ได้นะครับ คือตรงข้างๆนี้ครับเราขุดไป1 2 3 4 5 5บล็อกเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ขุดตรงนี้ แล้วก็เคลียร์พื้นที่นะฮะ ไม่ต้องมากมายก็ได้นะครับผม คือเราจะเอาสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่ะ ก็คือเรามีกล่องใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเสริมความยาวกล่องได้นะครับผม ตรงนี้เราก็ใส่เป็นกล่องไป1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ประมาณนี้ครับแล้วตรงมุมเนี้ยที่เว้นไว้ตรงกลางนะครับเราก็กดชิปคลิกขวาตรงนี้ได้นะครับปึ๊บ ชิปคลิกขวาชิปคลิกขวา แล้วก็ชิปคลิกขวานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับชิปคลิกขวานะครับแล้วของที่เรามีเนี่ยเห็นไหมมันจะค่อยๆไหลลงไปนะครับปึ๊บปึ๊บเข้ากล่องนี้กล่องนี้ถูกดูดมาถูกดูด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 มาเรื่อยๆนะครับจนถึงกล่องสุดท้ายนะครับเราก็จะมีช่องเก็บของเนี่ยเยอะมากมายเลยนะครับผม แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็นเจ้า ladder นะครับเราก็ขึ้นไปด้านบน ปึ๊บประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่ trapdoor ไว้ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เพื่อความสวยงามทุกคนสามารถใส่เป็นนี้ได้นะครับแบบว่า เป็นกระจกอะไรประมาณนี้เราจะได้เห็นแบบข้างล่างทิวทัศน์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ไป skeleton จะเกิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เอาละครับทุกคนครับคือ ผมลืมบอกไปครับตรงนี้เนี่ย ทุกคนก็สรรหาวิธีกันเองนะครับถ้าเกิดว่าใครสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือบนนี้เนี่ยเราต้องวาง slab ไว้ด้านบน1อันนะครับผมลืมบอกจริงๆนะครับลืมบอกนะครับก็อย่าลืมวางกันด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว skeleton เนี่ยมันจะเกิดด้านบนนี้นะครับ เอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับฟาร์ม skeleton นะครับผมและนี่ก็คือฟาร์มนะครับก็คือ skeleton เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดนะครับเราต้องยืน AFK นะครับผม ส่วนถ้าเกิดแล้วเนี่ยมันก็จะร่วงมาด้านล่างนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Yeah.